แค่ตัดแต่งกิ่งแบบนี้ ต้นมะเขือเทศจะโตไว แข็งแรง และให้ผลผลิตเยอะขึ้น มะเขือเทศนะครับเป็นพืชที่โตเร็วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง อาจจะทำให้เกิดโรคได้ง่าย เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีเทคนิคง่ายๆ ในการตัดแต่งต้นมะเขือเทศเพื่อป้องกันโรคนะครับ และช่วยให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น ใบที่อยู่ใกล้ดินเกินไปนะครับ อาจสัมผัสกับเชื้อโรคนะครับที่มาจากดิน และก็ความชื้นทำให้เกิดใบจุดใบเหลืองหรือราได้ แนะนำให้ตัดใบล่างออกนะครับ ให้สูงจากพื้นประมาณ 20-30 เซน กิ่งแขนงที่ออกระหว่างใบ หรือที่เรียกว่ากิ่งกระโดง ควรเด็ดออกนะครับ เพื่อลดการแย่งสารอาหารนะครับ และทำให้ต้นของมะเขือเทศโปร่งขึ้น ถ้าต้นแน่นเกินไปนะครับ อากาศถ่ายเทไม่ดี อาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย ควรตัดแต่งให้มีช่องว่างนะเพื่อให้แดดนะมันส่องถึงทุกส่วนของลำต้น เพียงแค่ตัดแต่งกิ่งให้ถูกวิธี ก็ช่วยลดความเสี่ยงของโรค และทำให้ต้นมะเขือเทศของเรานะครับแข็งแรงให้ผลผลิตดีนะครับ ใครที่ปลูกมะเขือเทศอยู่ เอาเทคนิคนี้นะครับไปลองใช้กันดูนะครับ